มาผิดแล้วพ่อผิด ไก่เติบอยู่หรอก
ไปเติบเลย โอ้ย
โอ้ย
พี่น้อง นั่นกูไปแล้วออกให้จากแล้ว
รัดไหม
ลัดเด้อ ลัดตั้งคุณไปตั้งคุณลัดตั้งคุณ
เนี่ยพี่น้องก็บอกไปพี่น้องไปเนาะ
ลัดดีๆ ลัดดีๆลัดดี
อยู่นี่ละอยู่นี่ละเอารัดไว้
ๆอย่าเบิ้งตีน
ก็นั่นไปเรียนไปแล้วเรียนไปแล้ว
เห็นล่ะ
ง่ายไปใส่
ลัดได้เลยนะ
เอาละพี่น้องครับผมครับ
ไปแล้วไปแล้วเรียนไปแล้ว
มึงน้ำกันพี่น้องแหมเผื่อหน่อยเดียวคุยกันหน่อยเดียวออกเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่บนนี่อยู่นี่เห็นปะเพี้ยเอาไปเหยียบแล้ว
งานทักคนงานทักคน ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปทำว่าสมมติ เฮ้ย อยู่ไหนล่ะ
เรียบร้อย
อยู่ห่างแล้ว
เอาเลย
เอา มาแล้วพี่น้องครับดูหางดอก่ไปแล้วครับเว้ยมาเดี๋ยวเอาจกจับหางกันมาโซ่เลย
นี
สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผมครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ทงอยู่ท้ายเก่านะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อนี้พี่น้องครับพ่อกำลังจะพาพี่พ่อน้องมาก้นหนูหางดอกนะครับเนาะจะเป็นยังไงนั่นติดตามกันพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็นำทีมโดยพันสารครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพ่อสมบูรณ์เก้าครับผม
ครับผมครับเมื่อนี้มากันสองสอพี่น้องครับสอสมบูรณ์กับสอสาร
ขอสาร
<laughs> เอาลุ้นน้ำกันเบิ่งนะพ่อเนาะสำหรับการก้นหนูหางดอกแล้วพ่อสมบูรณ์เนาะ
แม่นครับผม
เป็นได้พ่อหนูพวกนี้มันอยู่น้ำจังสีนบ่ช่วงนี้บ่
มันก็สิยามมึงสิละ
อยู่น้ำไห้น้ำหน้าครับผมครับหนูหางดอกนี่มีลักษณะแตกต่างจากหนูทั่วไปบ่ครับพันสาร
แม่น
มีหมดจุดเด่น
จุดเด่นมีอยู่
มีอยู่
แล้วความแซ่บความอร่อยดี
ผมแซ่บอะไรหนูตัวนี้มันติพลอย
พลอยกระดูกอ่อน
ดู อ่อน
มันแซ่บ
มันแซ่บ
รสไอ้อย่างก็ต้มหวานไอ้อย่างก็ต้มขม
ลาบผมต้มแซ่บ
<laughs> ลาบขมต้มแซ่บเลย
แม่น
เอาเบอร์ล้ำกันพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาก้นหนูหางดอกพี่น้องเอ้ยตอนนี้พ่อหู้เรียบร้อยแล้ว
พอเรียบร้อยแล้ว
บัดนี้ถามนะครับมีโอกาสจะมีเปียวบ่หนูพวกนี้
นี่พอแล้วเปียว
พอยังพอแล้วเพิ่นน่ะ
นั่น
มันแม่นไปรู้หูหากินพ่อ
อาจสิแม่น
เปียวคนเดียว
หรืออาจสิมีหูอื่นก็เป็นได้
หนูหูหากินบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ต้องเบิ่งก่อนว่ามันสิฮู้ไปทางไหนเพราะว่ามันบ่ออกมาง่ายดอกหนูมื้อนี้บ่ออกมาง่าย
แม่นบ่ครับ
นอกจากไปจ่อๆยังออก คนนำไปเลย
บัดนี้มีโอกาสที่แบบว่าเขามีหลายๆหู้บ่มีหลายๆเปียวบ่
มีคือกันมีคือกันมีคือกัน
อยู่
ถ้าเป็นหนูคั่วหนูแม่นอ่อนเสียก็จะมีหลายหูแต่ว่าน่ะถ้าหนูตัวเดียวมันก็จะมีแตวเดียว
เบิ่งเนาะพี่น้องครับเหนียว
ลองกันเนาะพี่น้องเนาะ
ห้อยๆบ่หาเปียวสักก้อนบ่ครับ
เบิ่งอยู่แถวนั้นล่ะเบิ่งหูมันสิไปทางใด
เอาคนเบิ่งสักก้อนเถอะนะ
คนเบิ่งมันแล่นออกก็ไล่เอาตัว
มันจะเห็นบ่แล้วพี่น้องครับเฟื่องหนาปานนี้ โอ้ มันมาข้างหลังพี่ตัวบันนี่ไหม
ไปพุ่นละ
โอ
อันนี้หูมั้นซื่อ
เบิ่งไปแล้วครับการก้นหนูพี่น้องครับครับสารพันสามรับไม่จำเป็นต้องใส่มักจกครับไม่จำเป็นต้องใส่อันมักจกเลยใส่เสียมกับพ่อแล้วโอ้บ่ธรรมดานะพ่อสมบูรณ์เนาะ
เอาใส่ดินก่อน
โว้ยว่ามันธรรมดาเดียว
<laughs> ให้มันพ่อสู่บ่รุ่นนี่
หูนี่
ขึ้นหนักเลยพ่อสมบูรณ์เนาะ
คนละคน ไปทางบนไปทางบน
นั่นเอาเปิดไปพ่อมาเนี่ย
อ้าว
ปกติเขาใส่บักจกบักเสียมพี่น้องครับผม <laughs>
อันนี้หุ้นไปเรื่อยหุ้น หุ้นนี้หุ้นนั่นซื่อๆเสียหุ้นไป
โอ้ทางพ่อสมบูรณ์พี่ เอาเด้อพ่อเอ้ยทางพี่เด้อไปนี่
รัดดีๆเด้อจะออกทางพญาเด้อ
มึงก็นะพี่น้องครับเนี่ย มาพี่แล้วพ่อพี่ ไก่เติบอยู่หรอก
ไปเติบเด้อ โอ้ยไปแล้วพี่น้องห่างกูไปแล้วออกให้จักแล้ว
เฮ้ย รัดไหม
รัดเด้อ รัดตั้งคุณไปตั้งบนรัดตั้งบน
เนี่ยพี่น้องก็บอกว่าพี่น้องไปเนาะ
รัดดีๆรัดดีๆรัดดีๆ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละเอารัดไว้
อย่าเบิ้งตีน
นั่นน่ะเป็นเรียนไปแล้วเรียนไปแล้ว
เห็นล่ะ
แม่ไปใส่
ลัดได้เลยนะ
เอาละพี่น้องครับผมครับ
ไปแล้วไปแล้วเรียนไปแล้ว
มึงน้องกันพี่น้องแหมเผื่อหน่อยเดียวคุยกันหน่อยเดียวออกเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่บนนี่อยู่นี่เห็นปะเพี้ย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 เอาไปเหยียบแล้ว
งานทั้งคนงานทั้งคน ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปทำว่าสมบูรณ์ เฮ้ย อยู่ใส่ละ
เรียบร้อย
อยู่ห้างเดียวแล้ว
เอาเลย
เอา มาแล้วพี่น้องครับดูหางดอก่ไปแล้วครับเอ้ยมาเดี๋ยวเอาจกจับหางกันมาโซ่เลย
นี
ยกโซ่งามๆเลยครับผม
อันนี้ก็นวงดอก
อันนี้ หนูพุกน้อยบ่นี่
ลูกพวกน้อย
ว้ายพี่น้องครับครับ มาแต้มหนึ่งแล้วมั้
จำแล้ว
โอ้
อย่ากัด อยากหัวจักหมองมันเด่นปะ
ไม่ใช่ไรครับ โอ้หางดอกอีหลี
หางดอกครับตัวนี้มันดอกหน่อยอยู่เนี่ยเป็นหางดอกถ้าตัวใหญ่มันจะดอก
คำตัวใหญ่กว่านี้จะดอกหลายกว่านี้
แม่นดอกประมาณเส้นหนึ่ง
ครับผมอันนี้ที่พี่จักตัวครับหูนี่ขึ้นว่า
ก็บ่รู้กันตัวนี้สงสัยจะเป็นลูกมั้งนี่
โอ้ตัวพ่อตัวแม่ใหญ่กว่านี้อีก
เอาคือเก่า
เอาคือเก่าแล้วพี่น้องครับผมนะมา หักสดๆเลยมาเข้ามา
พี่น้อง
เอาไปพ่อสมบูรณ์ใส่ถุง
มือกว่า
ห้อย อันนี้ลูกกันบ่ครับพ่อแม่ใหญ่กว่านี้เห็นบ่
ลู กแม่เนี่ยก็นี่
เอาอีหยังล่ะ
นี่แล้ว
เอาแม่ออกแล้ว
เอาแม่เอาแม่
อยู่ใส่ ขึ้นหลังไปพ่อ เอา
มันออกไรจี
มันเหลียว
โอ้ย
งูออกมาได้อัดนะ
อยู่ใส่ละหูมานี่ มันอยู่แถวนี้ละหูนี่
อัดหูไปเนี่ยอัดหูไปเนี่ยอัดหูไปเนี่ยไม่มีทางออกอัดหูไปเนี่ย
น้องพี่น้องครับผมเขาปิดหูไว้ก่อน
โอ้ยไปใส่บัวบานนี่
อยู่นี่ละ
ตื้อลูกแกมัน
ลูก มันไปพุ่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อยู่นี่ละอยู่หมองเหยียบไปละ
มันหนีไปไกลได้พ่อ
มันขึ้นไป
ยังมาเลี้ยมาหันเหยียบแล้วก็เห็น
มันตรงอยู่หมองเหยียบไปท่านมาสั่น
เสียงมันหนาดิ
เที่ยงหนาแล้วที่อยู่มองเหยียบไปนะ
อ๋อเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับบัดนี้ โอ
บ่อยู่กับเอาตัวไหม้
ขาดสิได้บีมันก็จังนกเจ้าตัวนี้
เดี๋ยวอาจจะอยู่มองเหยียบไปแล้วเพราะเต้นเหยียบรัดแล้ว
ฮะ
เต้นเหยียบรัดแล้วเจ้าที่อยู่บ่อยู่มาเหมือนกันเปิดเหมือนกัน
ค่อยๆเด้อ
ไม่พอเองวะ
อ๋อเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับพ่อตะบุญรัดนะคู่ไปพ่อ เอาเร็วพี่น้องครับ
บ่อยู่กับรถไปทางไหนต้นละ ยังไปทางไม่แล้วล่ะนี่ อันนี้หลีละโอ้บ่อยู่ เหยียบบ่ทันเขาหู้แล้วว่าพ่อใหญ่ต้นบุญ เขาหู้คือเก่าวะ
หูอยู่ไสล่ะน้อง
แน่นอนนี่ล่ะ เขามาหู้เก่าเลยล่ะ
เอาแนมเด้อพ่อเด้อบ้านนี่
แต่แนมดีๆให้มันดีๆมาที่ไหน
ไปแนมไกลๆเลย
ว่าแม่นผมขาดจะไปสมบูรณ์
บ่ขาดดอกคน
เจ้
อยู่พุ่นอยู่เอาละพี่น้องครับบ้านนี้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง
อาจารย์หมดที่เนี่ย
นี่พี่น้องครับผม
แนมดีๆนะเหยียบต่อเฟี้ยงมันลมไว้
ออกมาก่อนเลย ออกมาก่อนเลยพี่น้องครับ
โอ้ย
มวนมีเท่านี้เนี่ย
หนูกว่าตัวนี่
มวนมีเท่านี้บ่เนาะไปเนาะ
บ่มีเนาะ
มีบ่
หนูกว่า
เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ
หลายตัวอยู่
เบิ่งหูเพิ่นพี่น้อง อันนี้มีหูเดียวมั้งครับเนี่ย
มีหูเดียว
เอาน้ำเบิ่งเพิ่นพี่น้องครับผม
อาจจะบ่มีหูหนี อาจจะบ่มีหูหนีป่ะ
เห็นบ่
เนี่ย
เป็นไม่ได้บ่สิบ่มีเปียวนี่
เพราะว่ามันออกทางเดียวเด้
สังเกตว่า
เนี่ย พอมันแล่นคือ
เอาหลุดน้ำกันพี่น้องครับเมื่อนี้เฮาสำหรับการหาหนูหางดอกพี่น้องครับ รุ่นเล่มกันพี่น้องครับผมมือ มาแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บพี่น้องครับผม
เนี่ยมันมีบ่
โอ้ยออกหมดแล้ว
โอ้ยบ่อยู่ออกแล้ว นี่
มันได้แถบ
ตัวมันแล้วมันนี่ละ
แม่นนี่มันเข้านี่ละ
ตรงน้ำหูนี่ตรงน้ำหูนี่มันเนี่ย
อ๋อมา
เหยียบรัดอยู่นี่ไว้นึงหั่นน่ะ
อาจารย์มาที่น่ะ
หลุดน้ำ
เอา
เนี่ยต้องมาที่นี่
กันเบิ่งพี่น้องครับผม
เอา
มาทางพี่มีหูเปียวบ่ป่ะนี่
มีสองหู
เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ
ก็บอกหูเปียวห้องอัดไว้เดี๋ยวนี้ล่ะ
มันบ่แม่นเปียวเด้นั่น
คนละแปวเด้
นั่นนี่นั่นเปียว
แม่นคนละแปวเด้
บ่แม่นตัวนั้น
คนละแปว
บ่แม่นมันต้องอยู่เชิงพี่พ่อ อยู่ไกลอยู่ดินี่พี่น้องครับผมเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ แต่เนี่ยได้ลูกมาเป็นตัวหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องครับผม
วันหาทางหาเนี่ยยังไม่เห็นเปียวก็ได้
ปึ๊บปึ๊บพี่น้องครับผม
มันขอสิ่งนี้คือเดิน มันอยู่เพียงปกอยู่นี่
คุณหลวงพ่อสมบูรณ์ นี่ซื้อเจ้าไปละ
พุ่นละ
เพียงปกบ่เห็นเนี่ยเพียงปก
ไปอีกเด้อพ่อเด้อ
เนี่ยรอดละ
อ๋อพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับพุ่นน่ะโอ้ย บึ้มบึ้มพี่น้องครับพุ่นน่ะ โอ้ถือว่ากินยากเติบพอสมควรนะพระฐานเนาะ
กินยากเนี่ย <laughs> เจองานดูกแล้ว
เจองานดูพี่น้องครับผมครับวันนี้เพิ่นว่าเจอดินเหนียวมันว่า
ดินเหนียว เจอดินเหนียวมีจอมหินหน่อยพ่อม
พี่น้องครับผมทั้งหินน้อยทั้งดินเหนียว <laughs> เจองานดูพี่น้องครับโอ้ตกผงแล้ว
ทุกผงแล้ว
อ๋อ ปึ๊บบึ๊บพี่น้องครับโอ้
เหินแล้ว
เหินแล้วบ่
นี่จอดแล้วไปข้างบน
อยู่แถวนี้แล้วนี่
จอดเลยละ
อย่ามาทางนี้พ่อ
นั่งกองเฟี้ยงตะคุบเลย
มาเอามันออกมารวด
โอ้ยดีแล้วพ่อเด้อเฟื่องทางตาเลย <laughs> ระวังนะครับพี่น้องครับ
เห็นไป
เดี๋ยวมันออกข้างก้นกันแล้วกัน
หลุนน้องกัน
ขันวอดกับข้าวคุกไปรวด
มาคุบเลย
ว่า
เป็นบุกคนเอาบนบุกคุบเนาะ
เอา
อ๋อ
หลุนน้องกันเบิ้ง
บ่คุบกับบ่คุบ ปล่อยออกมารวด
ปาด
สองหูเลยมันเนี่ย
ทุกผงไม่ทันว่าพี่น้อง
อันนี้บ่แม่น หูเดียว
หูเดียวบ่
เนี่ยไปทางพี่
ตกผง
ไปที่อีกแล้ว
มาพี่ได้พ่อป่ะนี่ วนมาพี่ป่ะนี่
นี่มันไปทั่วทิพย์เนาะ
เป็นเขาวงกตเลยพี่น้องครับผม
พูดนะ ฮะ
บ้านนี้
บ้านแลนออกบังดู
ตรงพูดละป่ะนี่
ก็ไม่ได้ก้นไก่วะ
ปึ๊บ ปึ๊บต้องครับผม
โอ้ยออกมาแล้ว
เฮ้ย ยัง
โอเค
ว้าวกินได้ว่าถุงไม้พ่อ
เด้อ
ขนาดมาบคุบไปแล้วครับป้าสารมาแล้วตัวที่สองครับผม
เห็นบ่ล่ะ อย่าเผลออย่าเผลอได้นั่นอย่าเผลอได้นั่นน่ะ
ตัวนี้หางดอกแง่นี่
หางดอกงี้แล้วมั้ง
ดอกไร้เติมเนี่ยในแง่แล้วเนี่ย
เอาใส่ถุงพี่น้องครับผมงานเนี่ยเฮา
หาเขียวบ้างเหรอ
ลอยมันหักได้บ่ล่ะครับนี่
เอาออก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 ด้วยเอาออกด้วยเอา
หักได้ตัว
โอ้พี่น้องครับผมครับสุดยอดเลยโอ้หางหายแล้วอ่ะอันนี้คือลูกมันบ่ครับป้าสาร
ออกด้วย เอาออกด้วยเอาไว้
หักว่าคือตินแมนบ่เออ
ลูก บ่
โอ้ย
ลูกมันลูกมันลูกมัน
ลูกมันอยู่
เอาพี่น้องครับป้าสารมันหักเฉากัน เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ลอย
โอ้แสดงว่ามันสงสัยบ่มีหูเปียวเนาะ
แมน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 ไม่มีหูเปียว
อ้วนครับพี่น้องครับครับนี่แล่นสวนขึ้นมาแล้ว
ถ้ามีหูเปียวมันตอกหูเปียว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เนี่ยดีๆ
อ๋อรวดน้ำกันไปแล้วครับหนูหูนี่จะได้ตัวไปแล้วครับตอนหนูหางดอกพี่น้อง
เดี๋ยวมัดไว้ดีกัน
ปึ๊บ
ถ้าจะมีสองตัวตัวนี้เหรอฮะ
ปึ๊บ
สองตัวมันก็ดีอยู่นี่ล่ะ
ปึ๊บ
ได้ทั้งสองตัว
ได้ถึงสองตัว
มาแล้วพี่น้องครับ
ฮะมันจะคว้าขึ้นใส่วะ
บ่ขึ้นมาไปต้นมนก่อนว่า
ฮะ
เพราะบ่ขึ้นมา
เนี่ย
เพราะมันไหลขึ้นตั้งกองไหม
โอ
แดงขึ้นทางเก่าวะตี
้
ไม่เปียวอ่ะ ให้มีเปียวออกเปียวแล้ว
อ๋อ
นี่เปียวหาดไว้
นี่เปียวอะไร
ฮะ มึงเด้อมันจะออกน้ำเสียมนี่
มาตี <laughs> มาหันเนียมท่าน
โอ้ยขอตะบันน้ำท่านวะ
โอ้ย มีตัวนี้ดีล่ะนั่น
สุดพอดีป่ะครับ
สุดแล้วมีตัวนี้ดีสองตัว
มีแต่ลูกกับแม่บ่
มีแต่แม่กับแม่
มีแต่แม่กับแม่
มีแต่แม่ก็พอ
อ๋อพี่น้องครับผมไม่ได้มาซองแต้มพี่น้องครับสำหรับ
นี่เปียวนี่คือบุคคลมึงเนี่ย
เดี๋ยวว่าบ่พลาดคือเขา
หนูหางดอกถือว่าพลาดเนาะ
บ่พลาดได้กินแล้ว
เออกวนมึงเนี่ย
กดมึงตัวนี้ก่อน
ห่วย
หาเจมันหลักอยู่
มีโอกาสเป็นหู้คือกันดิ
แม่หาเจมันหลักอยู่
อ๋อ
ตัวเต้นมีหลาหนูหางดอกอ่ะ ห่างไม่ได้ห่างมันมือบ่ถือก
ครับผม แต่ว่าอ้วนเนาะครับเนาะหนูพวกนี้เนาะ
วัน ที่อันตันนี่ดีตัว
แขนอันตันเลยพี่น้องครับผมบ่มีดอกอ่ะ
มาอยู่ดอกไป
เออบ่อยู่กันแล้วไป
ไปพี่น้องครับผมรอไปหาหู้ไหมเนาะครับเนาะ
ครับผมไป
ไปติดตามกันพี่น้องวันนี้เฮา พี่น้องครับผมครับวันนี้พระสัน
นี่ยัง
โอ้ยยังพระสัน
มาเลยผู้มาที่เก็บของ
มือเอาขึ้นมาสอบพี่น้องนะครับผม
แล้วมาเลยผู้เหยียบท่านไหม โอ้ย
โอ้
มันบ่เป็นตายเดี๋ยวนี่
พี่น้องครับว่ามันจะได้สองตัวไหมแม่ตัวนี้ไหม
บ่อันนี้แม่มัน
เรียบร้อย
โอ้ยแม่
โว้ยมันก็บ่เหลือแล้วบัด
เหยียบมันตายอันนี้แม่เพิ่น
พี่น้องครับเรียบร้อยเลยใส่หางดอกพี่น้องเบิ่งกันนะ
หางดอกนี่หางดอกนี่เออหนูหางดอก
เนี่ย
แม่น้อยๆละ
ตายบ่น่ะจะเหยียบตายเลยบ่น่ะ
เหยียบมันตายสะเงียบสะเงียบ
โอ้
พี่น้องครับ
อะ
อันนี้จังว่าแม่มัน
อันนี้ยังแม่มัน
แม่
เอามาโซ่พี่น้องกันนะพ่อ
สองตัว <laughs> ตัวสามแม่
โอ้จังว่าคือได้น้อยแท้นี่ครับนี่จังว่ามาตรฐานนี่ครับผมอันนี้คือหนูหางดอกไปนะครับหนูที่ถือว่าแซ่บที่สุดก็ว่าได้เนาะครับเนาะ
นี่แม่ครับผมโอ้ย หางดอกพี่น้อง ครับครับดูคนไฟครับ
อันนี้คือตัวพ่อตัวแม่เขา
แม่ไหนตัวแม่
ถือว่าบ่น้อยได้ทำนี่
บ่น้อยเด้อซ้ำนี่ ได้ตัวซ้ำนี่
ไม่
โอ้ยหรูหราเด้หายาก
สองตัวนี่ครับออมทำนี่กับพ่อออมไม่ได้นี่
แม่นพอ
อันนี้แสดงว่าลูกน้อยเขาเนาะทำนี่เนาะ
ลูกน้อย
แม่ลูกเขาแล้ว
ลูกคนแรก
มันมีจากหุ่นครับหนูพวกนี้ปกติ
อยู่ในท้องก็มี
ไม่ก็หู
โอ้เห็นบ่นั่น
ดูดนมเนี่ย
ดูดนมอยู่
บ่แม่นซุมนี่บ่ดูด
บ่ทุกนี้ต้องดูดแล้ว
โอ้มันคือบ่เห็นลูกมันอยู่ในท้อง
โอ้ยบ่ทันตายตัวนี้เห็นบ่
ฮะ
โอ้ยเอาใจ
ทันตาย
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงโอ้ยอย่าไปพี่น้องครับผม
เอาใจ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 
โอ้
ปั๊บ
โอ้
ย
นะ
เอาจะตะหัดท่านนี่
อ๋อไปดิพี่น้องครับโอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ย
ถือว่า
มันสิเก็บของพอดี
ครับผมถือว่าสำเร็จบ่มื้อนี้ทีมงานเฮา
มาจะได้ สำเร็จสุดยอด
ถือว่า3แต้มถือว่าสุดยอดนะพ่อเนาะ
สุดยอดครับผม
แล้วก็เป็นการขุดหนูครั้งแรกของปีนะครับแล้วก็เป็นหนูที่ถือว่าแซ่บก็ว่าได้
เมี่ยงครับผม
แซ่บดูควายดูควาย
เนาะ ดูพลอยแล้วก็มัน
หัวขมต้นแซ่บ
ขัวขมต้มแซ่บเลย
หัวขมต้นแซ่บ
เมี่ยงครับผม
โอ้ฟื้นบ่ละพ่อตัวนี้
เพื่อน
แต่ว่าหันใจอยู่
หันใจอยู่
หันใจ
สงเงียบสงเงียบอยู่ไม่ตายหรอก
เอาพี่น้องครับผมครับมื้อนี้คลิปนี้ถือว่าสำเร็จแล้วสำหรับสองสอเฮา
สำเร็จแล้วครับ
ครับผม
แต่ติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าพ่อน้องครับเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานมาสำนีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ